น้ำท่วมภาคใต้นี้นะคะหลายคนก็ว่าท่านนายกไม่ลงพื้นที่กันสักทีอีมาต่อได้นะคะพี่เบาเกรียง
อืม ครับแต่ว่าแต่ว่าท่านนายกก็บอกเลยนะว่าไม่ละเลยภาคใต้นะครับเพราะสามีท่านเป็นคนใต้ครอบครัวสามีเป็นคนใต้นะครับนะอ่าถ้าละเลยก็ไม่รักคนใต้นะ
อ่า อืม อืม
อ่ะเราไปติดตามเรื่องนี้ทั้งนี้นะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรียืนยันนะครับว่าไม่ทิ้งคนใต้พร้อมดูแลทุกภาคเท้าเท้ากันนะครับตั้งแต่เกิดเหตุก็ได้ส่งรองนายกรัฐมนตรีต่างๆลงพื้นที่แจกจ่ายอ่านประสานงานกันทั้งเม็ดอ่าตั้งแต่กลางคืนนี้ก็คุยกลางคืนก็ไล่คุยกันนะโทรคุยกันนะครับทำทุกอย่างแต่มาคอรมอท่านจรซึ่งวางแผนล่วงหน้ามาเป็นเดือนแล้วที่เชียงใหม่นะครับก็ชี้ชัดว่าส่งข้อความช่วยเหลือก่อน
อืม
สำคัญกว่าเอาหน้าไปเห็นย้ำว่าถ้าเพราะไปทุกทุกทีนะเพราะเป็นคนไทยทางประเทศนะครับนะท่านบอกถ้าลงไปเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องจะต้อนรับได้ยุ่งยากกันไปอีกนะครับแต่กำหนดการจะลงวันที่หกนะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงท่านนายกกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
เลยคนภาคใต้อะค่ะ
โอ้ถ้าเอาจริงๆนะคะ คำว่าละเลยภาคใต้เนี่ย สามีเป็นคนใต้ นะคะบ้านเขาครอบครัวสามีเป็นคนใต้นะคะถ้าละเลยคนใต้หรือไม่รักคนใต้ จะแต่งงานกับคนใต้ไม่ได้นะคะ คือไม่ใช่นะคะเพราะว่า วันที่เกิดเกิดเรื่องปุ๊บเนี่ยทั้งทั้งทั้งรองนายกอนุทินรองนายกภูมิธรรมทุกท่านลงพื้นที่ไปเอ่อเขาเรียกอะไร แจกจ่ายงานทั้งหมดประสานทั้งหมดทันทีตั้งแต่กลางคืนเราไลน์คุยกันเราโทรคุยกันตั้งแต่กลางคืนที่เกิดเหตุนะคะทำทุกอย่าง
ประสาน ให้รัฐมนตรีช่วยไป
แพลนอันนี้ที่จะมาเนี่ยถูกวางมาเป็นเดือนสื่อมวลชนน่าจะทราบอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ เชียงใหม่เชียงรายมามาเพื่อจะฟื้นฟูว่าภาคเหนือเราพร้อมแล้วนะที่จะกลับไปท่องเที่ยวอันนี้คือแผนทั้งหมดนะคะจนมาถึงเชียงรายเองเพื่อให้เห็นว่า เที่ยวเชียงใหม่เสร็จมาเที่ยวเชียงรายได้นะ อันนี้คือฟื้นฟูเพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่ก็ต้องมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามีรัฐมนตรีอีกหลายคนมากรองนายกอีกด้วยเพราะฉะนั้นเราส่งไปช่วยเหลือทั้งหมดไม่ได้แปลว่าถ้า จังหวัดนี้คนนี้ไม่ไปแปลว่าไม่สนใจโอ้อันนั้นไม่ไม่ได้เลยนะคะไม่ใช่เลยแล้วก็แต่ละท่านเองก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากมายเพราะฉะนั้นเราเราเราต้องแบ่งงานกันทำ ไม่สามารถว่าถ้าสมมติมันเกิดทั้งเอ่อทั้งประเทศเนี่ยตัวดิฉันต้องต้องไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะในทุกโอกาสอย่างเงี้ยมันก็จะยากแต่ว่าเราไม่ละเลยเราทันทีเนี่ยเราต้องไปต้องมีคนไปต้องมีหน่วยงานรับผิดชอบต้องมีเครื่องมือซึ่งอย่างอย่างตอนของ เอ่อภาคใต้เนี่ยขอขอพูดเลยว่ารัฐบาลขยับได้เร็วมากนะคะความช่วยเหลือไปถึงได้เร็วมากเพราะฉะนั้นก็ขอให้เอ่อเปิดใจในเรื่องนี้นะคะอย่าคิดว่าอ๋อ เราเป็นคนเหนือใช่ไหมแต่งงานกับคนใต้อ่ะมันไม่ใช่นะคะแล้วก็คนที่ทำงานด้วยหลายคนก็เป็นคนใต้ทำไมไม่มันไม่ใช่เลยที่จะต้องมีดราม่าในเรื่องนี้นะคะไม่จำเป็นเลยเพราะว่าทุกคนจะไม่ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็คือคนไทยเหมือนกันในวันนี้ที่บอกแล้วว่าจะขอเป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศ ต้องรักษาคำสัญญานั้นค่ะ
ก็อยากอยาก